ต้อนรับสู่ช่องรู้รอบชอบรีวายโดยยินดีไว้เชียงรายค่ะ วันนี้นี่จะมาพาพี่ๆมาทำความรู้จักลักษณะเด่นของกางเกงรีวายแต่ละรุ่นนะคะ วันนี้มาดูรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง กับ ห้าศูนย์ห้า กัน ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือจะเป็นทรงกระบอกคลาสสิกเลยนะคะ เป็นรุ่นกระบอกคลาสสิก original เนาะทรงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นรุ่นกระดุมห้าเมตรจะมีกระดุมเงินกระดุมทองเหลืองกระดุมทองแดงนะคะ แล้วแต่เราจะผลิตนะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นทรงกระบอกตัวนี้เป็นงานเส้นนะคะผ้าเส้นนะ ตัวต่อไปตัวนี้ค่ะเป็นป้ายหนังค่ะ งานสีเข้มนะผ้าหนา ตัวนี้เป็นกระดุมเงินนะคะ กระดุมห้าเมตร ตัวนี้ค่ะอยู่ที่ แปดจุดสาม นะคะ เป็นทรงกระบอกเช่นกันมาดูอีกตัวนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง สีสนิมนะคะ เป็นทรงกระบอกใหญ่นะ งานสีสนิมสังเกตง่ายๆนะคะ ด้านหลังนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะพี่ลองสังเกตดูนะคะ เนื้อผ้าตรงนี้จะเป็นสีเหลือง สีสนิมนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นทรงกระบอกใหญ่ สรุปง่ายๆนะคะ รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง original เนี่ยจะเป็นทรงกระบอกและทรงกระบอกใหญ่เป็นส่วนใหญ่นะคะ ทรงกระบอกเนี่ยความกว้างโดยมาตรฐานจะอยู่ที่แปดนะคะ กระบอกใหญ่มาตรฐานจะอยู่ที่เก้านะคะ ต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรีวายรุ่น ห้าศูนย์ห้า นะคะ จะเป็นทรงเดียวกับรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เลยนะ ด้านบนจะเขียนว่า regular fit นะคะ คือไม่หดแล้ว จะเป็นทรงขากระบอก ตัวนี้ไปขาจะอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะ เป็นทรงขากระบอก มาดูอีกตัวนะคะ ตัวนี้รุ่น ห้าศูนย์ห้า เช่นกันปลายขาเก้านะคะ ขากระบอกใหญ่นะคะ ต่างกันที่ซิปนะคะ เป็นงานซิปสำหรับข้อแตกต่างของรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง และ ห้าศูนย์ห้า ก็คือรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะเป็นกระดุมนะคะ เริ่มตั้งแต่ สี่ เมตร ห้า เมตร หก เมตร เจ็ด เมตร ขึ้นอยู่กับขนาดของเกง แล้วก็รุ่น ห้าศูนย์ห้า จะเป็นซิปนะคะ จุดเด่นของ ห้าศูนย์ห้า อีกตัวหนึ่งก็คือเนื้อผ้าของ ห้าศูนย์ห้า เนี่ยจะเป็นเนื้อผ้าแตกทรายค่ะ ลักษณะผ้าจะหนาหนานิ่มแตกทรายรางขึ้นชัดนะคะ ตัวนี้สำหรับวันนี้นิกนำเอาสาระดีๆเกี่ยวกับลักษณะเด่นของรีไวห้าศูนย์หนึ่งและ ห้าศูนย์ห้า มาฝากนะคะ หวังว่าพี่ๆจะชอบกันสำหรับคลิปดีๆจะนำมาฝากในวันต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ